หันมาทางขวานิดนึงครับ
อ่า
พอดีวันนี้พี่ขวัญติดงานแต่งอยากจะมาถวายสิบบาทนะคะเจ้าค่ะ
อ๋อ วันหน้าวันหน้า
เจ้าค่ะ
เหลือสามสิบบาท
สามสิบบาทเยอะ
จะครบแล้วหรือเปล่าเนี่ย เมื่อเช้าท่าน คือทุกคนที่มาถวายเนี่ยท่านจะลงไว้ วันนี้กำหนึ่งบาทหนึ่งสองบาท
ครับ
เนาะเหลือสามสิบบาทมีชื่อทุกคนนะมีชื่อทุกคน อนุโมทนา
สาธุ
อาจารย์ว่า
อะไรนะ
พอทำพออบ พออบทองคำเสร็จเขาบอกว่าน่าจะประมาณช่วงวันอาสาฬหบูชา แล้วก็จะอัญเชิญพระบรมสารีริกธาตุและเกศาธาตุมา แล้วก็ทำพิธีสมโภช สมโภชด้วยกัน แล้วก็ คิดว่าช่วงนั้นก็เจดีย์นี่ก็หุ้มเขาจะหุ้มเจดีย์สแตนเลส ก็คงจะใกล้เคียงกันก็มาร่วมบุญร่วมกุศลกันอีกวาระหนึ่ง ญาติโยมช่วยกันดูแล วัดศรีรัตนธรรมารามดูแลวัดวาอารามช่วยกัน สืบสาน ที่ครูบาอาจารย์ท่านพาปฏิบัติ ก็อนุโมทนาทุกท่านเชิญ รับพรเป็นลำดับไป ยะถาวาริวะหาปุรา